ครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ในเขาเรียกกันในสวนที่แบบ ร่มรื่นชุ่มฉ่ำ <laughs> ฝนก็ไปปล่อยครับ <laughs> วันนี้ ทางมายากไหมโอ้ผมก็ถามก็มาประมาณเกือบ4-5 คนอยู่ตรงไหนนอตรงไหนนอก็โทรหาคุณครูท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้าน
หนองหว้า
หนองหว้านะครับ วันนี้วันที่ 26 กันยายน 64 ท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 64 นะครับท่านนี้ท่านคือใครยังไงนะครับมารู้จักคนโนนสูงบ้านเองอีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็นปูชนียบุคคล ซึ่งสั่งสอนลูกหลาน คงจะหลายปีแล้วครับจะรู้ว่าท่านมีลูกหลานหลายไหมบรรจุมาอะไรยังไงอายุท่านเท่าไรตั้งแต่ที่บรรจุมาตั้งแต่สอนมากี่ปียังไงเดี๋ยวพบกับท่านนะครับสวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณครูแนะนำตัวเองให้พี่น้องมาเองฟังกันหน่อยครับชื่อเสียงเรียงนามอยู่ก็ได้ยังไงอ้าวครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ศิวพร คงแก้วค่ะ
ครับ
คือ คุณครูในโรงเรียนแล้วก็เด็กน้อยก็จะเรียกว่าครูตึง
ครูตึงโอเคครับ
ค่ะครูตึง เริ่มตอนนี้สอนอยู่บ้านหนองหว้า
น้องว่า
บ้านหนองหว้าประชาสรรค์ก่อนหน้านั้นเล่าเลยนะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นบรรจุครั้งแรกเลยก็การโรงเรียนบ้านค่านนคาม
ได้ถามหน่อยกันอยากคุณครูเป็นคนพื้นเพกันไหนก่อนครับ
คนก็นี่แหละค่ะ คนหนองกันงานี่แหละ
คนหนองกันงานเลย
ค่ะ คนโนนสูงนี่แหละค่ะ
แล้วก็ขอโทษ
การถามเลยดีกว่านะ
เกิ ดช่วงวันที่
เกิดวันที่ 16 พฤศจิกา 2503 ค่ะ
2503 ก็ใครเกิด2503ก็จะมาเกษียณปีนี้เกือบทุกคนไหมยกเว้นใน
ค่ะ 2503 ต้องปีที่แล้ว
อ๋ออาจารย์ได้
แถมค่ะ
แถมอ๋อแต่มาพร้อมคนเกิดปี 04 2504ครับ
ใช่ค่ะ การถามก็ได้ค่ะ
แต่นี่
ไม่มีอะไร
<laughs> แต่นี่ก็พ่อคุณแม่ชื่ออะไรขอโทษ
พ่อสมดีคงแก้ว
สมดีคงแก้ว
แม่มณีคงแก้ว
แกยังมีชีวิตอยู่
เสียชีวิตทั้งคู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เสียชีวิต
ก็เป็นคนก็นี่เลยชาวบ้านก็เป็นคนเกิดอยู่ก็นี่เลยเกิดมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้อยๆเรียนหนังสือเรียนกันไหนครับท่าน
เรียนโรงเรียนบ้านหนองหว้านี่แหละค่ะ
เรียนน้องวาก็ตั้งมานานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียนก็ตั้งแต่จบป.6
ป. 7
ป.7 แต่ก่อนมีป.7 เนาะ
ใช่ป.
ป .6
7 รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 2 ค่ะ
ป.7 ที่ก่อนจะหมดรุ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็พอจบป.7 ไปเรียนต่อ
ก็ไปเรียนศรีธานีค่ะ
ศรีธานี
ถึงมศ3
เพื่อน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 ในประถมมัธยมช่วงนั้นมีใคร ยังรู้จักยังพูดคุยติดต่อหรือว่ารู้จักใครเดิมที่ยังจำแบบ
ป
ติดตาตึงใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มีค่ะ ก็มีนี่ เพิ่งเกษียณไปก่อนนี่ ก็มาหากันไปมาหาสู่กันนี่
มา อ๋อยังไปมาหาสู่กันอยู่
เขาก็ได้ดิบได้ดีเป็นสอสรรพสามิตนะคะ
อ๋อหลายคน
เป็นหัวหน้าเป็นผอสอ
อืม
ก็เรียนด้วยกันก็นี่แหละค่ะ เรียนหนองหว้า เรียนศรีธานี
อ๋อนวาศรีธานี
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไปเรียนมศ4มศ5ก็บุรีรัมย์พิทยาคม
บุรีรัมย์พิทยาคม
ค่ะ แล้วก็เรียนปกสสูงบุรีรัมย์พิทยาคม
ไปเรียนครูก็นุ่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
พอดีมีพี่สาวอยู่นั่นแต่อยู่กับพี่สาว
อ๋อไปอยู่กับพี่เอกอะไรครับเอก
เอกตอนนั้นเอกภาษาอังกฤษค่ะปวสสูงเอกภาษาอังกฤษ
อ๋อจบภาษาอังกฤษเพียว
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นครูวุฒิครูใช่ไหมเขาเรียกปบไหมครับ
ใช่ ไม่ตอนนั้นเป็นครูปกสสูงบรรจุ
อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อปกสสูงปกสสูงก็รู้ปริญญาไอปริญญา
ครั้งแรก ค่ะ ปกส
ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
วิชาชีพชั้นสูง
อะไรประมาณนี้เนาะ
วิชาการศึกษาชั้นสูงไม่ใช่วิชาชีพ
อ่าวิชาชีพคนละอัน แต่นี่ก็มาสอบบรรจุเลยหรือว่าเรียนต่อปตรีก่อน
ใช่ ไม่สอบบรรจุค่ะสอบบรรจุก็รอบรรจุก่อนรอบรรจุก็ไปเป็นครูสอนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนปานพันธ์วิทยา
อืม จังหวัด
กรุงเทพอะค่ะ
อ๋อ
ตรงแถวลาดพร้าวอะค่ะ
อ๋อ
ปานะ
อยู่หลายปีไหมครับ
ปา อยู่8 เดือน
8 เดือน
แล้วก็กลับมาบรรจุครั้งแรก
ลาออก
ค่ะ
อ๋อมาสอบไปก็บ้านเอง
ใช่สอบไว้แล้วเดี๋ยวก็ยังไงก็กะว่าเออเดี๋ยวก็เรียกบรรจุดอก
อืม บรรจุครั้งแรกโรงเรียน
บ้านคล้านนคลาม
บ้านคล้านนคาม
อำเภอโนนสูงนี่แหละค่ะ
ตอนนั้นผอคนแรกเลยจำได้ไหม
ปลาลบปรารถนาสันติสุข
โอ้ยแต่ก็จะ <laughs> จำได้ <laughs> ตอนนั้นเราก็เป็นครูใหม่ๆเป็นครูใหม่ๆอายุประมาณเท่าไหร่20
<laughs> จัด เนี่ยค่ะ 20 20หรือ21นี่แหละแถวนี้แหละ
เนี่ย
อ่า
เอ้า เอาตอนนั้นไม่ใช่ปริญญาตรีเนาะมันก็แค่ประมาณนี้ก็จะสอนครูได้ตอนนั้นก็เด็กน้อยหลายไหมครับเด็กน้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ เล็กน้อย200กว่าคนค่ะ
ก็ถือว่าเยอะนะ ใช่ไหม แต่ก็
ร้อยกว่าหรือ200แถวนี้แหละค่ะไม่เกินนี่ดอก
นี่ แสดงว่า
อืม
ประชาแสดงว่าโรงเรียนนี่
ก็จะมีเท่านี้อะค่ะไม่ได้มากไปกว่านี้
ก็คือในชุมชนบ้านหนองหวาเนาะเอ็นด้านข้า
อืมอืม บ้านค่า
ไปรวมกันนี่รวมบ้านเองดาไปเรียน
ใช่ อืมบ้านเองก็บ้านเองนะบ้านรู้จักโรงเรียนบ้านค่าไหมนะ
บ้านคล้าเดี๋ยวนะ
ค่านนคามอ่ะไปทางบ้านค่าไปทางนนคามอันนั้นเขาจะมาเรียน
อ๋ออันนั้นบ้านคล้านนคามไอ้น้องหวาต่างหากเนาะอ๋อน้องไอ้บ้านน้องกันงาไปเรียนน้องหวาโอเคเข้าใจ
ค่ะ ใช่ <laughs> ใช่
อ๋อไปดูน้ำท่วมมาอยู่
<laughs> นั่นเด็กค่ะตอนนั้นเดิน
<laughs> ตอนนี้บ้านน้องโรงเรียนบ้านคล้านนคามน้ำท่วมครับ
แน่
<laughs> ครับแถวๆนั้นท่วม
โอ้แน่
ครับถนนมาเลยครับผมเพิ่งไปอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ โอ้ สงสารจังเลยแถวนั้นอ่ะ
<laughs> ครับ ที่นี่ก็อาจารย์เป็นครูอยู่สักปี
เป็นครูก็นั่น
ครับข้านนท์บ้านคล้านนคาม
บ้านค่านนคาม6 ปีค่ะบรรจุปี25ย้ายปี31
ย้ายมาบ้าน
ย้ายมาบ้านด่านคนคบวัดบ้านด่านคนคบค่ะ
อยู่ 6 ปี ครบ ก็ ย้ายอยู่ในอำเภอเอง
ใช่ค่ะ
เหตุผลที่การย้ายแต่ก่อนเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าอยู่ไกลบ้านยังอยู่
โอ้ยมันลำบาก
อ๋อไปทางยากใช่ไหม
ทางมันลำบากค่ะ
นี่
โอ้ยไปก็ยัง
เดี๋ยวนี้ก็ยังบาดลำบากครับ
เนี่ยค่ะ
ทางเป็นหลุมเป็นบ่อพอมีคนกรีดอยู่แต่ว่าตอนนี้น้ำมาปุ๊บก็หึมหึมหึม
อืมโอ้ยแต่ก่อนจันเคยไหมอ่ะขึ้นรถแมงป่องไอ้
ลำบากใช่ไหมเหมือนกัน อะไรนะ อีแตนเนี่ย
ขามฝายอ่ะไม่ใช่รถแมคโครอ่ะไอ้ตรงที่ตั้งมันอ่ะ
เนี่ย
ใช่
ไอ้เม็กไอ้นั่งวะเนี่ย
อ่า
ทำจริง
จริง
โอ้โห
มี รู้จักคุณครูอุศนีไหมคุณครูอุศนีคุณครูพัฒนาพรคุณครูกรมิกาที่แกเกษียณไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ครู
ครับ
อยู่บนนั่นแหละขึ้นไปเพราะว่าเขากำลังทำฝายทีนี้น้ำมามันน้ำมันก็แรงใช่ไหมเขาก็เลยอ้าวอาจารย์ขึ้นนี่วะเขาก็เอา
อ๋อ ครับ เออ
ไอ้แมงป่องอะมาวางแล้วเราก็ขึ้นแล้วเขาก็ไปแกล้งโยกอยู่ข้างบนแล้วก็เอามาวางคนละฝั่งโอ้ยสนุก
โอ้โห โอ้ยเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะ
ค่ะแต่ว่า ค่ะแต่ว่า มันลำบากเด็เวลาเดินอืมแต่ว่ามันก็เคี้ยวดีอ่ะอืม <chuckles>
<laughs> แต่ความลำบากมันมีเนาะ อืม <laughs> อะไรเป็นครูวัยรุ่นอยู่เนาะยังไงยังสนุกสนาน
ใช่ค่ะตอนนั้นวัยรุ่นไงค่ะอืมใช่
อืมครับ ก็ย้ายมาด่านสังคมตอนนี้ก็ทางดีแล้วเนาะคงไม่ลำบาก
ใช่ค่ะ
ก็ย้ายมาอยู่จักปีแล้ว
ยายมา อยู่ด่าน
สอนภาษาอังกฤษเหมือนเดิมไหม
ใช่เพราะสอนภาษาอังกฤษเหมือนเดิมอยู่ตอนนู้นตอนแรกสอนทุกอย่าง
อืม อ๋อสอนเป็นประจำชั้นแล้วก็สอนทุกวิชาประมาณนี้เนาะในหลักการประถมใช่ไหม
สอนอยู่บ้านค่านะสอน ใช่ ใช่ ใช่สอนวิชาสปชกพออาจารย์เคยรู้จักไหม <chuckles>
อ๋อสรนอะไร
เออนั่นแหละค่ะเคย
เปิด
อืม
ผมไม่เคยสอนครับวิชา
ใช่นั่นเดี๋ยวรู้จักไหมเด็กน้อยรุ่นใหม่ไม่รู้จักดอกอืมใช่ไม่รู้จักดอก
สอนแต่พวก มัธยมกับเลยไม่ค่อยได้สอนอะไรเออ มีแต่ประถมก็สอนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะได้อีก มันจะต่างจากที่เราเรียนสมัยแต่ก่อนเนาะมันเป็นวิชาพวกป้ากระจูกู้อีกู้อะไรอะเนาะ
อีกฟิลหนึ่ง ค่ะอีกฟิลหนึ่ง ใช่แต่ว่าเด็กน้อยอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะคะ
เอาเนี่ย
ใช่ตอนไปสอบไปบรรจุครั้งแรกอะความรู้สึกของความเป็นครูที่แบบ อุดมการณ์แรงกล้า
นี่
ค่ะปรากฏว่าเด็กน้อยอ่านหนังสือไม่ออกกอไก่ปหกอะกอไก่ถึงฮอนกฮูกยังเขียนไม่ได้เลยนะถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะรู้สึกยังไง
โอ้ตาย เพราะนั่นก็ถ้ากอไก่ท้องพูไม่ได้มันจะเรียนวิชาอื่นมันก็ไม่ได้
ถูกค่ะเขาเรียนไม่ได้แต่เขา
ยกเว้นปฏิบัตินะตอนต้นไม้หรือคุดินเออโอเคแต่ทฤษฎีเนี่ย
ถูกค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เลยสงสารมากค่ะ
อ่านไม่ได้ก็จะ ต่อยอดไม่ได้ มันก็เป็นความท้าทายของเราใช่ไหมที่จะต้อง
แต่ ค่ะใช่แต่เราจะให้สอบตกผอก็พูดถึงนะอุดมการณ์จบมาใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ครับ
ครูรู้ไหมว่ามันจบไปนะมันก็ไม่ได้เป็นผู้ว่าดอก
<laughs>
ใช่เนาะมันไม่ได้เป็นแต่มันเป็นแรงงานของครอบครัว อันนั้นก็เป็นมุมหนึ่งแหละที่เราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เลยเราเรียนมามันไม่ใช่อะ
ใช่ เออ
ค่ะก็เลยต้องให้ผ่านอาจารย์รู้ไหมว่าต้องผ่านอ่ะ
อืม
ให้เด็กน้อยสอบได้ แต่เขาก็นึกถึงเรานะพอเขาได้มีผักมีปลาดุกอะไรเงี้ยเอามาให้
อ่า
เด็กน้อยเอามาให้ค่ะ
ก็นึกถึง
จ้ะคิดถึง
ครูเคยสอนมาโอเค
จ้ะ
แล้วนี่ก็ พอมาได้ใช้ภาษาอังกฤษตอนไหนเนี่ย
ได้ใช้ภาษาอังกฤษแต่ก็เด็กน้อยเลยค่ะ บางที
<laughs> ห้องเฉพาะห้องประจำชั้นแล้วละวะนี่
ใช่ค่ะเฉพาะใช่แทบจะแต่ภาษาอังกฤษนะอาจารย์คิดมาตัว
ใช่ไหม
the ยังอ่านไม่ออกอ่ะ
ครับ
สอนมาจนเราต้องชะโงกไปนอกหน้าต่าง
อ่า
เอาน้ำตากลับไปข้างในทำยังไงจะสอนให้อ่านได้เนี่ย
<laughs>
the อ่านไม่ออกอ่ะอาจารย์คิดดู
อ๋อ
แต่อันนั้นตอนนั้นเราบรรจุครั้งแรกไงคะ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกโอ้ เราจะผ่านมันไปได้ไหม
ตอนแรกมันก็อาจจะเป็นมันจู้ใหม่ๆมันความคาดหวังเองมันสูงเนาะ
ถูกค่ะใช่
สูงไม่ว่าใครกันไหนแต่พอไปทำงานบางที สิ่งแวดล้อมเนาะ
ถูกค่ะ
จะไอหนึ่งไอสองไอสามเพื่อนครูผู้บริหารเด็กน้อย
ถูกค่ะ
บางทีก็ไม่มีเขาจะกินกว่าจะมาโรงเรียนได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
ใช่ อืม
เราก็คิดอย่างนั้นเนาะ
ถูก
พอความหวังสูงปั๊บทุกอย่างมันก็ค่อยลดลงลดลง่
ใช drop ลงหมดเลย
เอาแค่พอไปได้
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
มันผมว่าเดี๋ยวนี้มันยังเป็นอยู่ไหมไอ้ประเภทนี้
ก็ นั่นเดค่ะ ก็ทำไมหนูไม่อ่านหนังสือล่ะถามเจอแบบเจอหลายทีแบบเฮ้ย
เออ
พ่อไม่ให้อ่านครับมันเปลืองน้ำมันก็จุดตะเกียงอ่านหนังสือสมัยก่อน
อ๋อ เนาะ
จ้ะ
เป็นความที่
เอาทำไมไม่มาโรงเรียนล่ะพ่อให้ไปช่วยเกี่ยวข้าวครับ
เออจบเลยเนี่ย
อืมจ้ะ
<laughs> แต่เราก็มีหลัง แรกๆในใจผมเดาอาจารย์นะอาจจะเป็นเจอปัญหาปุ๊บเราต้องมีกลยุทธ์ละ
จ้า จ้ะ
กระบวนการจะต้องทำยังไงถ้าเจอปัญหาไปต้องเปลี่ยนวิธีสอนต้องใช่ไหมผมถูก่ไหมต้องเปลี่ยนทำยังไงในเวลาจำกัดมีข้อจำกัดหนึ่งสองสามสี่ห้า
จ้ะ ใช ใช่ ถูกค่ะ
เราจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์อาจจะมีสื่อมีอะไรจะปะทะใช่ไหม
ถูกค่ะใช่ใช่ใช่
ถูกไหมอาจารย์ เรามันถึงจะดีขึ้น
ค่ะแล้วก็
เราไม่ได้โทษสิ่งแวดล้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
มาต้องโทษตัวเองตัวเองจะทำยังไง
เราโทษไม่ได้ดิ อืม
มันจะได้ตามที่เราตั้งเป้าได้ไม่สูงสุดก็ได้บ้าง
ใช่ค่ะ ดูค่ะใช่ตอนเย็นสอนเพิ่มอีก
ถูกไหม <laughs> นั่นว่าแล้วมา
จ้ะตอนเย็นกลับบ้านค่ำไม่เป็นไรไกลหน่อยแต่ไกลหน่อยกลับมาเนี่ยมืดเลยแหละ
เออ ครับ เนาะ <laughs> มาอยู่ด่านค่านี่
จ้ะ <chuckles>
ด่านคุณครบเนาะเขาเรียกด่านครบ
ใช่ค่ะด่านครบพลิกเลย
สอนเฉพาะวิชาเองไหม
สอนเฉพาะภาษาอังกฤษตอนนั้น
หรือว่า
ตอนอยู่บ้านค่านั้นเรียนปตรีมสท
เรียนด้วย
ค่ะเรียนด้วยเดินหอบหนังสือไปอ่านตื่นอ่านหนังสือตั้งแต่ตี 3แล้วก็
อ๋อ
คือเพื่อที่จะแบบจะอยากได้เป็นอาจารย์สามแล้วก็ปรับเงินเดือน
อืม ความมุ่งเรียน
อืมจ้ะให้ทัน
ความมุ่งมั่นพยาดา
เวลาค่ะให้ทันเวลา
อืมได้ไหมได้ยังใจไหม
ได้ค่ะได้
โอ้แสดงว่ามีความพยายามสูง
อืม ค่ะโชคดีพอดีตอนปั๊มอะก็ได้สองคันอีกก็เลยดีหน่อย
โดดหนึ่งก็โดด
ค่ะได้โดดค่อยยังชั่ว
ก็ถือว่าเป็นสิ่งเราตั้งเป้าไว้มันก็บรรลุ
เราถึก ค่ะใช่
ก็ภาคภูมิใจเจ้าของ
ค่ะไม่จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยโชคดีหรอกแต่ว่าแต่ส่วนใหญ่จะด้วยตัวเอง
<laughs> อืมครูมุมานะเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ ตอนนี้มาน้องมาอะไรน้องว่าปีไหนครับ
ปี39จ้ะ
ปี39 ก็มันติดบ้านเองแล้วห่างประมาณสักโลสอง
พฤศพฤศจิ ใช่ค่ะ 2โลค่ะ
สองโลโลสองโลก
ค่ะ2 โล
็แต่เพียงแต่ข้ามทางรถไฟไป
ใช่ค่ะ
ก็ คงจะดีขึ้นอะไรดีขึ้นแล้วมั้งการเดินทาง
ดีขึ้นทุกอย่างค่ะทุกอย่างดีขึ้นค่ะค่ะ
เปิดโรงเรียนใหญ่ด้วยเด็กน้อยมีถึงมัธยม
ค่ะ
เด็กน้อยก็หลายด้วยไหม
ใช่ตอน
แต่ปัจจุบันนี้มีหลายไหมแต่ก่อนมาเท่าไหร่
อ๋อแต่ก่อนหลาย700-800ค่ะแต่เดี๋ยว
จริงอ่ะ
จริง
ยังก็มัธยมเรียนมัธยม
ค่ะ
<laughs> อันนี้ประถมหรือมัธยมเลยใช่ไหมรวมเลย
ก็ ค่ะตอนนั้น700กว่าน่ะ แล้วก็
ประชากรหลายเนี่ยหรือยังไง
ตอนนั้นเขายังไม่มีใครไปเรียนศรีธานีไม่ไปเรียนในเมืองไม่ไปเรียนไหนการคมนาคมยังไม่สะดวกเหมือนเดี๋ยวนี้ไงคะ
อ๋อ ตัวแปรอยู่ตรงคมนาคมนี่เองเนาะ
ค่ะใช่ พอ
ก็โรงเรียนใหญ่เห็นตึกงามหลายมีตึกมีอะไรที่โดดเด่นเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็เรียน ตอนนี้ก็ให้สอนเฉพาะอังกฤษอย่างเดียวหรือว่า
ตอนแรกไม่ค่ะตอนแรกตอนต่อมาเราเรียนปตรีนี่เราเรียนเอกประถมแล้วค่ะ
เรียนประถมไว้แล้ว
เอกประถมเฉยๆไม่ใช่เอกประถมใหญ่ค่ะเอกประถมเสร็จแล้วก็พอมาเรียนมาสอนกันนี่เขาก็ให้สอนวิชา
อ๋อเอกประถม
วิทยาศาสตร์ เพราะว่าครูอังกฤษเขาก็มีอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ครูที่เราย้ายมาแทนนั้นเขาย้ายไปอนุบาลจริงๆแล้วจากบ้านด่านนะมีชื่อไปอยู่อนุบาลเดือนหนึ่งอนุบาลในเมือง แต่ว่าตัวไม่ไป
อ๋อ
ตัวไม่ได้ไม่ต้องไปคือพี่เขาให้เปลี่ยนเลยโดยที่ตัวเองไม่ได้เขียนย้ายนะคือเซ็นชื่อแก๊กเดียวเขาวิ่งเต้นเปลี่ยนให้
<laughs> อ๋อก็อยากได้เพราะบ้านเขาอยู่ในเมืองประมาณนั้นอ่าขอสับเปลี่ยน
น้องเขา คือเขา ใช่เขาอยากไปในเมืองเราจะได้สับเปลี่ยนไง
อ่า
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคอีกแหละที่ได้ย้ายมา
โชคดีอยู่โอเคไม่ลำบาก
อืม จ้ะไม่ลำบากถือว่าเป็นโชคอีกแต่ว่าจริงๆบ้านด่านหนองหว้าก็ใกล้ๆกันนะ
<laughs>
ทำงานก็สนุกเหมือนกัน
อ๋อ ใกล้ๆกันนะก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะเนาะ
จ้ะ ใช่ทำงานก็สนุกที่จริงว่าเอ๊ะเราจะย้ายไปทำไมยังนึกอยู่
อืม
ครูบันดาลกันจะย้ายทำไมแกไม่อยากอยู่นี่อะไรนี่แหละ <chuckles> แบบ
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีเนาะเราก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก
ใช่ค่ะใช่ ใช่เราไม่อะไรมากมายหรอกค่ะ
อ่า อย่างน้อยก็เปลี่ยนบรรยากาศดูจักเล็กน้อยมาขึ้นเพื่อนครูก็มาขึ้นเรามอง
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้บ้านได้อาจจะดูแลสวนไร่นา
อืมใช่ค่ะมีเวลาดูแล
แต่นี่ในพอมาอยู่หนองหว่าในวันวันหนึ่งเรา ได้ข่าวว่ามีสวนสวยไปแวะทำสวนก่อนไหมหรือไปโรงเรียนแต่เช้าไปทำอะไรบ้างลองฟังในแต่ละวัน
อืม ไปแต่ละวันตอนเช้าก็ไม่ก็ตื่นมาก็
ไปตื่นมาก็
ส่วนใหญ่ก็ไม่อะไรหรอกค่ะวันไหนขี้เกียจเราถึงจะเราจะโดนดูนู่นดูนี่แต่ถ้าปกติก็จะไปทำงานเลย
อ่า ไปเลย
จ้ะไปทำงานเลยตอนเย็นถึงกลับมาค่อยมาเดิน
แล้ว อ๋อตอนก็สอนปกติพี่ก็กลับมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่ก็มาอาจจะมาดูสวนดูไร่ดูนาเอ้ยไม่มีไม่มีนาเนาะมีแต่สวน
อืมค่ะบางที มีแต่ว่าไม่ได้ไปดูหรอกค่ะไม่เคยได้ไปดูมันไกล
เขา จ้างเอ้ยให้เขาจ้างให้เขารับจ้าง
อาใช่ให้เขาทำค่ะ
ความภูมิใจของการเป็นครู ที่ผ่านมาเนี่ย อะไรเป็นจุด จุดอะไรจุดไฮไลท์จุดประทับใจเราไปเนาะจุดประทับใจและจุดไหนซึ่งมันรู้สึกว่ามัน ยังจะเกษียณอ่ะมันยังแก้ไม่ได้ถ้าหันมีโอกาสก็จะไป แก้มันอะไรเงี้ยเราลองหาจุดที่
ประทับใจเหรอคะเอาประทับใจก่อนเนาะประทับใจก็คืออย่างน้อยๆอะค่ะเราค่อนข้างถึงเราจะเข้มงวด
ประทับใจของเองด้วยตั้งแต่บรรจุมา ครับ
แต่พอถึงเวลาจริงๆผลมันก็โอเคนะคะเด็กน้อยเขาก็เหมือนเขารู้ ก็ยังมีคนที่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรมากขึ้นซึ่งเดี๋ยวนี้มันยากเนาะ
ครับ จะมีสื่อเทคโนโลยีทำให้
อืม ค่ะ
มันไม่ค่อยสนใจเรียนเท่าไหร่
แล้วก็เขาก็
บางที
อันนี้มันเป็นก็ภูมิใจกับเด็กน้อยอะค่ะเขาหลายคนก็มีงานทำ
ครับ ที่ผ่านมาเนาะ
อาใช่ค่ะหลายคนก็มีงาน
แต่ก่อนสื่อต่างๆไม่ค่อยนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เด็กน้อยส่วนใหญ่จะมุ่งมานะเรียนช่วยเหลือพ่อแม่เขาแค่เนี้ยเนาะ
ค่ะ อืมใช่
แสดงว่าภูมิใจในที่เด็กน้อยมีงานทำที่ผ่านมาเด็กน้อยเคยไม่แวะมาสวัสดี
อืม อ๋อมีค่ะมี
ศิษย์กงศิษย์เก่ามีอยู่เนาะ
มาบางทีก็เอา
ครูครับครูจำผมได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เรียกทักครูครูครูครับครูครับเจอเจอสวัสดีครับ
<laughs>
บางทีก็กลับมาเอาเค้กมาให้วันเกิดงี้บางทีก็มาวันครูก็มาไหว้กับบ้านจ้ะอันนี้ก็มี
อืม อ๋อ ครับ
แล้วที่สำคัญคือถึงเราจะเข้มข้นแต่ว่า เราก็บอกตลอดนะคะว่าบนความจู้จี้คือความจริงใจให้เรารู้ไว้
ครับ
เดี๋ยวเราโตขึ้นเราก็รู้ดอกตอนนี้เราไม่รู้ไม่เป็นไร
อืม
อืม <chuckles>
<laughs> มีลูกมีเต้าเนาะมีครอบครัวมีงานทำเป็นเป็นตัวโอ้นึกถึงครูบอกครูเก่าเด้ออะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย อย่างลูกศิษย์ก็ยังลูกศิษย์ที่เป็นอาจารย์อยู่กับนั่น
ครับ
ก็ยังบอกเลยว่า เขาก็เขาก็จำได้อะว่าครูเข้มข้น
ครับ อืม
อืม
โอเคอันไหนสิ่งไหนที่ยังอยากจะทำ เช่น ว่าจะทำมันไม่ได้ทำสักที มันเรามัน ถ้ามีโอกาสก็จะอยากไปทำมันให้สำเร็จเคยคิดอย่างนี้
คิดว่าตัวเองทำแล้วนะคะไม่คิดว่าไม่มีอะไรที่ไม่ได้ทำ
อ๋อไม่มีห่วง
จ้ะไม่ห่วง
แสดงไม่ห่วงมด
จ้ะ
จะอะไรไปคิดกับ
ไม่ต้อง
คือถ้าคิดจะทุกข์เนาะ
ใช่ไม่ต้องเอา
อ่า มันต้องวาง
ทุกข์ในอนาคตมาทุกข์ <chuckles> ใช่ค่ะใช่ใช่
<laughs> ปล่อยวางเอาคิดอย่างนี้ดีครับชอบเห็นด้วยครับเนี่ย
อืมค่ะ
มันก็ มีอะไรจะฝากทางรายการนะครับมีอะไรจะบอกถึง เพื่อนครูเพื่อนผู้บริหารหรือนักเรียนที่ยังอยู่บ้างครับเราฝากบอกเพื่อนๆพี่น้อง
อ๋อ
ถึงเพื่อนครูก็ได้ถึงผู้บริหารหรือ
เพื่อน
แล้วแต่จะคุย
อ๋อ เพื่อนครูเขาก็ทุกคนล้วนมีความสามารถค่ะแต่มันมีอะไรแตกต่างหรือไม่แตกต่างแค่นั้นเองทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อยอันนี้
อืม อ๋อ จุดเด่นจุดด้อยต่างกัน
ใช่ปัจจัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอก็ทุกคนก็ขอให้ทำงานเต็มเขาก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วล่ะค่ะ
ไม่เหมือนกัน อืม อืม
แต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยก็คือทำงานบางเรื่องเราอาจจะไม่พอใจทำเราก็ใช่รับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่แหละค่ะ
ครับ
พอใจทำ แข็งใจทำ เต็มใจทำแล้วก็ตั้งใจทำอะค่ะ
<laughs> โอเค
แค่นั้นแหละส่วนการใช้ชีวิตก็ ไม่ต้องให้มันซับซ้อนหรอกค่ะใช้ชีวิตง่ายๆอะไรมันมีธรรมชาติของมันเป็นยังไงก็ปล่อยไปเราก็ทำให้มันดีที่สุดเดี๋ยวมันก็ดูแลของมันเองแหละ
ครับ อืม ครับ
จ้ะ
ฝากบอกถึงลูกๆที่ผ่านมาหรือกับปัจจุบันก็ได้เด็กน้อยที่ลูกศิษย์เราที่ผ่านมา
อืม อา
หรือกับปัจจุบันก็ได้
ปีนี้ครูอุตส่าห์ตั้งใจว่าครูคงจะเต็มที่กับพวกเราก่อนที่ครูจะเกษียณแต่ที่ไหนได้ครูได้ซ้อม ห่างนักเรียนมาตั้ง4-5 เดือนนะซ้อมห่างเลย
อืม
แล้วครูคิดว่า คงจะคิดถึงพวกเราอะแต่พวกเรายังไงก็ตามฝากนักเรียนนะนักเรียนให้มีความกล้าอย่างมีสติเดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้
อืม
ทำอะไรก็ตามให้เรามีสติสำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะเป็นคนยุคไหนสมัยไหนไม่เคยเปลี่ยนแปลงสติสำคัญที่สุด
อืม โอเค
ใช่ไหม
<laughs> ครับวันนี้ก็เราก็เต็มอิ่มครับคุณครู ศิวพรคงแก้วชื่อเล่นชื่อครูตึงนะครับ จากวันนี้วันที่26กันยายน64ครับจะเกษียณอายุราชการอีก4วันข้างหน้านะครับ
อืม
วันนี้วันอาทิตย์นะก็มาชมสวนมาชมบ้าน ร่มรื่นมากครับ วันนี้ก็ อิ่มเอิบครับ เมื่อกี้คลิปถัดที่เราก็ไปเดินดูสวน
ขอบคุณ
รู้สึกว่ามัน ถ้าใครได้เห็นนะก็คงถ้ามีโอกาสก็ปลูกต้นไม้เหมือนอาจารย์เลยก็ได้เพราะว่า ก็จะพูดยังไงล่ะตรงไหนวางไว้ได้ปลูกปลูกปลูกแล้วมันไม้มันจะเป็นพี่เลี้ยงซึ่งกันและกัน
อืม
มันคงดีครับแล้วก็ชีวิตท่านก็คงจะอยู่ ด้วยความสงบนะครับเย็น ไปถึงเวลาไปวัดก็ไปวัดบ้างทำบุญทำทาน
ใช่อ๋อส่วนใหญ่ไปค่ะส่วนใหญ่จะไป
เนาะ ทำที่นี่ถ้าเกิดมีโอกาสถ้าเกษียณแล้ว เขาอาจจะ ชาวบ้านอาจจะไปให้เป็นกรรมการอันนู้นกันนี่รับไหมหรือว่าไม่ค่อยอยากไป
ไม่ค่ะ
พอเป็นคนเรียบๆเนาะไม่อยากไปวุ่นวายกลัวเครียด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อยู่โรงเรียนเครียดพอแล้ว
<laughs> อยากเอาชีวิตแบบสบายๆบ้าง
ใช่ค่ะมีชีวิตของเราไม่ต้องแบกอะไร
เพราะว่า ครู พอแบกมานานแล้ว <laughs> อยากจะแบบพักผ่อน
ใช่ค่ะอืมค่ะ
สมองบ้างโอเคครับ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณคุณครูศิวพรแก้วหรือครูตึง สำหรับรายการของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อา ขอบคุณอาจารย์เหมือนกันค่ะอืม
ครับขอบคุณครับท่าน มีไหมตากล้อง ดึก <laughs> กดยังกดปุ๊บ อันนี้แดงยัง แดงยังถ้าแดงแล้วเลิกถ่ายเมื่อกี้ดำตลอดนะลูก
อะไรคะ